นานมาแล้วมีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในชนบทชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็รักและสามัคคีกันมาก มีอยู่วันหนึ่งชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาเยือนหมู่บ้าน ชายคนนั้นแต่งตัวแปลกประหลาดและพูดจาด้วยภาษาที่ชาวบ้านไม่เข้าใจ ชาวบ้านจึงพาชายคนนั้นไปหาผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำหมู่บ้านพยายามสื่อสารกับชายคนนั้น แต่ชายคนนั้นก็ไม่ยอมพูดอะไรผู้นำหมู่บ้าน จึงตัดสินใจให้ชายคนนั้นพักอยู่ที่หมู่บ้านชั่วคราว คืนนั้นชาวบ้านต่างก็นอนหลับกันหมดแล้ว แต่ชายคนนั้นกลับยังไม่นอนเขาลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปรอบๆหมู่บ้าน ชายคนนั้นเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงบ้านของผู้นำหมู่บ้าน ชายคนนั้นหยุดอยู่ที่หน้าประตูบ้านและจ้องมองเข้าไปในบ้าน ผู้นำหมู่บ้านตื่นขึ้นมาเห็นชายคนนั้นอยู่หน้าบ้านก็ตกใจมาก เขารีบเปิดประตูและตะโกนถามว่า คุณมาที่นี่ทำไม ชายคนนั้นไม่ตอบคำถามของผู้นำหมู่บ้าน เขากลับยิ้มแล้วพูดว่า ฉันมาเพื่อนำวิญญาณของพวกคุณไป ผู้นำหมู่บ้านตกใจกลัวเขารีบปิดประตูและล็อกประตูไว้ แต่ชายคนนั้นกลับสามารถเปิดประตูได้ ชายคนนั้นเดินเข้าไปในบ้านและเข้าหาผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำหมู่บ้านพยายามหนีแต่ชายคนนั้นจับตัวเขาไว้และกรีดคอเขาตาย ชายคนนั้นเดินออกจากบ้าน และไปหาบ้านของชาวบ้านคนอื่นๆ เขาทำแบบเดียวกันกับบ้านของชาวบ้านทุกหลัง เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านต่างก็ตื่นขึ้นมาพบว่าผู้นำหมู่บ้าน และชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านถูกฆ่าตาย ชาวบ้านต่างก็ตกใจกลัวพวกเขารีบหนีออกจากหมู่บ้าน ชายคนนั้นกลายเป็นผีสิงหมู่บ้านชาวบ้านต่างก็กลัวผีชายคนนั้นมาก พวกเขาไม่กล้ากลับไปที่หมู่บ้านอีกเลยหมู่บ้าน จึงกลายเป็นหมู่บ้านร้าง ตำนานเกี่ยวกับผีชายคนนี้เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงต่างก็กลัวผีชายคนนี้มาก พวกเขาไม่กล้าเข้าไปในหมู่บ้านร้างแห่งนี้